สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต
สุด
สุดปังเหมือนแจก
ถูก
ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสกินสุดปังนะครับไม่รู้ว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับ ก็ราวๆ สี่ห้า วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับระยะเวลานั่นเองนะครับส่วนรูปแบบของกิจกรรม หนึ่ง กล่องนะสมมติคุณซื้อมาแล้วคุณจะมีโอกาสเปิดได้รับของรางวัลดังนี้นะทุกคน แน่อุ้ย skin เนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเป็น skin ใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห skin คุ้มมาก ถ้าเปิดได้ skin นี่ถือว่าโชคดีนะ แต่ว่าโอกาสออกของ skin อยู่แค่ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าสุ่มพันหนึ่งออกอยู่ที่ สามสิบ ครั้งเอ้ยหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคเราซื้อทีละกล่องแล้วกันนะครับ เปิดมา แล้วมีคูปองอยู่ประมาณ สามร้อย นะครับ แต่ว่า เราจะไม่สุ่มหมดหรอก เพราะว่าเราต้องเหลือไว้แจกคนที่ดูคลิปเราจบด้วยนะครับ ก็คือจะสุ่มแจกหนึ่งคนนั่นเองนะครับ โอเค เราก็จะสุ่มไปสักห้ากล่องแล้วกันนะครับ พอของปากหอมคอ โอเค สองกล่องผ่านไป นะครับ สามกล่องผ่านไป มาดูซิว่าจะได้อะไรบ้างไหมนะครับผมสี่กล่องผ่านไป เดี๋ยวสุ่มไปสักให้มันเหลือสัก สามร้อยแล้วกันนะผมก็สุ่มเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัว ผมก็เชื่อว่ามัน คือผมใช้ดวงไปหมดละ ผมเคยเปิดได้ skin อ่า skin เทลฟ็อกชายไปนะฟ็อกชายไมเดนนะ skin เทล ultimate ไปนะครับ ราคาไม่ถึง ยี่สิบ คูปอง <laughs> ดวงผมมันหมดไปละนะครับผมไม่เหลือละสองกล่องสุดท้ายผม let's go รู้สึกว่าได้อะไรแล้วถ้าหมดกิจมีกิจกรรมอื่นมาเนี่ยคือผมจะไม่สามารถเล่นได้นะทุกคน เพราะว่าเอากิจกรรมมาใช้ตั้งแต่นี้หมดแล้วนะครับผมกล่องสุดท้ายมา โอ้โห ประมาณนี้ทุกคนสำหรับใครที่สุ่มแล้วนะครับ ได้กล่องอะไรเนี่ยก็สามารถมาบอกกันได้นะ แต่ส่วนตัวผมนะทุกคนถ้ามีกิจกรรมกล่องแบบนี้เนี่ย ผมไม่แนะนำทุกคนสุ่มแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ แต่ว่าเทคนิคในการสุ่มของมันคือ การที่เรามี limit ของตัวเองนั่นเองนะครับ ถ้าจะถ้าจะสุ่มผมแนะนำเอาประมาณตั้ง limit ไว้ เอาไม่เกินหนึ่งร้อยก็ได้ทุกคน จะสุ่มยังไงก็ได้ แต่ว่าอย่าให้เกินหนึ่งร้อยคูปองนะ พอได้ลุ้นพอนะครับ หรือจะเอาสักห้าสิบคูปองก็ได้นะ พอให้มันได้ลุ้นอย่าสุ่มเยอะกว่านั้น เพราะว่ามันจะ เกลือเนี่ยนะเรียกว่ากระจายความเสี่ยงดีกว่า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะว่าให้ทำการกระจายความเสี่ยงในการสุ่ม นั่นเองนะครับ ขออภัยไม่มีของรางวัลที่คุณสามารถรับได้เออไม่ทันแล้วเนี่ยผมอะ นี่ซื้อล่วงหน้าเรียบร้อยหายไปแล้ว ไม่นะ สองมันไม่ทันแน่นอน วันนี้ก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าผมเดินทางพรุ่งนี้นี่หว่าชิบหายสามสิบ สามสิบแล้วก็ไปสามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สองอาจจะกลับไปที่สองนั่นเองนะครับโอ้โห my god ก็เรียกได้ว่าไปบ้านยายก็สุด สักทีแล้วกันนะต้องใช้คำว่า อ่าหมดภารกิจสักทีนะไปเอาตังยาย ทำให้ผมดูแย่สวัสดีคุณคิโรคุงนะครับผมสวัสดีคุณซินเนโอสวัสดีคุณนินัทโนด้วยนะครับโอ้โหนี่คนดูรอแรมาก <laughs> โอเคนะครับก็สวัสดีคุณ เฮ้ยคลิปนี้ไม่มีคนคอมเมนต์เลยนะครับเพราะว่าไม่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นของผมเองนั่นเองนะครับโอเควันนี้ใครดูคลิปจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าหนึ่งหนึ่งสำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันกับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ stream นะครับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ไว้เจอกัน stream หน้าผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย